Go to พัทลุง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยิบพาเที่ยว และ EP นี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยว และ EP นี้ผมจะมุ่งหน้าตรงไปที่จังหวัดพัทลุง จะไปที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปติดตามชมคลิปนี้กันเลยวู้ฮู้ฮู้
ตอนนี้มาแวะกินอาหารเช้ากันก่อนนะครับทุกคนที่ตื่นเช้ามาตั้งแต่6 โมง มากินอาหารเช้ากันก่อน ร้านอะไรนะ
จะ
ร้านชิมยังฮาลาลนะฮะ อยู่ที่แถวคลองท่อมนะฮะ นี่เลย
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไป
สเลดติดข้าวอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสวนลุงเวทนะคะ เราจะไปดูดอกไม้สวยๆงามกันค่ะทุกคน ไปเลย
เรามาอยู่กันที่สวน ลุงรงครับ <laughs> ไม่ใช่
ลุ งเวท
ลุงเวทนะฮะ เรามาอยู่กันที่จังหวัดตรังนะฮะ
ควันอะไร
นะ
มาถึงก็ถ่ายรูปนี่เซเลบมาจากไหนกันเนี่ย
กระบี่ค่ะ
นี่ฮะ
ร้อนมาก
อะไรนะ
ร้อนมาก
เรามาถึงกี่โมงได้
มาถึงเที่ยงพอดี
เที่ยงอะไรเรา11 โมง 11 ครึ่ง
นั่นแหละ
เรามาถึงกัน
ร้อน
ไปรีบ เขาเรียกว่ารีบถ่ายแล้วก็รีบไปนู่นตรงนู้นไม่ร้อน เขาเรียกดอกอะไรอ่ะ
ดอกกะเพรา
ฮะ
ดอกกะเพรา
แต่เหมือนคล้ายๆดอกกะเพรานะทุกคน นี่ คล้ายๆใบกะเพราเลย ใครรู้จักบ้างว่าดอกอะไร คอมเมนต์มานะฮะ ดอกกะเพรา <laughs> อันนี้รู้จักไหมว่าดอกอะไร
ลาเวนเดอร์
ไม่ใช่
ทิวลิปอะไรไม่ใช่ทิวลิปทิวลิปเป็นแบบนี้
<laughs> ไม่ใช่ นาดาบอกว่าดอกกะเพรา
อะไรวะ ฮะ
เนี่ยใบกะเพรา <laughs> เนี่ยเหมือนใบกะเพรามาก
จริงเหรอ เออเหมือนเลย
ดอกกะเพรา ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปชมอีกจุดหนึ่งด้านหน้านะฮะ เขาเรียกว่าดอกอะไรนี่ ดอกเข็ม
ลองหาข้อมูลก่อนได้ไหม
<laughs> ได้ดอกอะไรอ่ะ นี่อันนี้กินได้นะรู้ไหม
กินไม่ได้
อ๋อไม่เชื่อเหรอ
ไอ้ป๊อกแป๊กอันนั้นที่ว่าเอาไปแช่น้ำเนี่ยมันถูก
เออคล้ายๆกัน
มันคือดอกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าดอกอะไรอันนี้ เขาไม่มีป้ายเขียนไว้นะ
มันดอกปีปีเลยอ่ะ
เขาไม่มีป้ายเขียนไว้ถ้า
พริก ดอกปักเซียนน่ะ
ใช่หรือเปล่า
ปักเซียน โอ้ กินเหมือนดอกปัก
<laughs> ไอ้ตรงนู้นดอกกะเพรา <laughs> ไอ้ตรงนี้เออนี่ตรงนี้ดอกผักเสี้ยนอีกเออ ไปกันใหญ่
เห็นไหมดอกเสี้ยนฝรั่ง
อ๋อจริงเหรออุ้ยถูกต้องดอกเสี้ยนฝรั่งทุกคน
จริง
แสดงว่ามาจากประเทศนอก
มีอยากนั่ง
<laughs> นี่บรรยากาศ สวนดอกไม้นะฮะ สู้กับความร้อนโอเคเดี๋ยวเราไปจุดตรงอื่นต่อ
เดี๋ยวเราจะไปโดดน้ำตก
โอเคเดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปนะฮะ ไปนู่นเลยดอกต่อไปเนี่ย ดอกต่อไปตั้งชื่อยังว่าเป็นดอกอะไร
ยังเลยยังไม่เห็นเลย
เออโอเคนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าดอกอะไรเดี๋ยวตั้งชื่อให้ใหม่ไปกันนะครับทุกคน ว้าว
ตรงนี้ไม่ร้อนนะทุกคนนะคะ
ใช่อากาศดีนะทุกคนตรงนี้ ถ้ามาตอนเที่ยงก็แนะนำมาตรงนี้ก่อนเลย
น้ำน่าเล่นมากเลย
เหรอเออเล่นน้ำไม่ได้นะ นี่สวนลุงเวทของเราก็ จบทริปสวนลุงเวท เดี๋ยวเราเดินทางต่อเพื่อที่จะไปที่พักของเราอยู่ที่พัทลุงเดี๋ยวเราแวะที่ไหนกันต่อเจอตรงไหนนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นกันโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อฮะ
ตอนนี้เรากำลังเข้าที่เช็คอินแล้วนะคะ นี่สุพนัน รีสอร์ท คุณ yib worawat ค่ะทุกคน
ขับรถจนง่วง โอเค มาเช็คอินกันก่อนฮะเรามาถึงที่พักแล้วทุกคน โอเค เอาละครับเดี๋ยวคืนนี้เราก็อยากมาพักกันที่นี่นะฮะทุกคน นี่เลยเรามาถึงจุดที่พักแล้วนะฮะเดี๋ยวเอาว่าเดี๋ยวไปดูในห้องกันว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องแล้วนะฮะ นี่เลย บรรยากาศในห้องเป็นไงบ้าง อันนี้
อย่าทาย
นี่
ดู
อันนี้นอนตรงนี้ใช่ไหมที่เขาให้นอน <laughs> เฮ้ย โอเค ตรงนั้น2คนนะครับ ตรงนี้ผมคนเดียวได้ไหม <laughs> เป็นไงบ้าง บรรยากาศเป็นไงบ้าง
เอเย็นดี
<laughs> ใช่ นี่ฮะ ทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ตรงโซนของสระน้ำนะ เดี๋ยว เราจะทำกิจกรรมเล่นน้ำกันนะ เย็นนี้ ไม่เขาใส่คลอรีน เขาใส่คลอรีนเขาปรับน้ำอยู่แล้ว เดี๋ยวน้ำมันก็มา อ๋อ คนนี้เงียบๆนะ ยังไม่มีลูกค้าเข้าเท่าไหร่ มีแต่เราก็มานั่งเล่นแถวนี้ อันนี้ห้องเท่าไหร่แล้วพี่ตอนนี้
2,300นะพี่แต่ว่าเป็นราคาอยู่แล้วห้อง1,100
อ๋อ พี่ยังเปิดประตูปุ๊บมาได้เลยนะ
เอาเธอไม่เอา
เหรอ เอาไหมล่ะ <laughs> เพียง อันนี้ผมขึ้นมาตรงด้านบนนะฮะ ด้านบนนี้ก็ จะเป็นมุมที่สวยเหมือนกัน โอ้ คือบรรยากาศดีมากฮะ นี่เลย ข้างล่างก็จะเป็นสระน้ำนะ ก็เดินมานี่ แล้วก็ที่นี่เนี่ยมันก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะทุกคน นี่เลย โอ้ บรรยากาศดีมากครับ โอ้ ดี มดแดง ไอ้มดแดง อ๋อ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซน คาเฟ่นะครับ ก็คือภายในห้อง ที่พักของเรา ที่เรามาพักคืนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปค่อยไปถ่ายให้ดูแล้วกันนะฮะ <coughs> บรรยากาศดีมากอะ ร่มรื่นมาก ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ <laughs> Hello, how are you?
I'm fine, thank you. And you?
Yes, good. How long stay here? How long stay here? Why?
So hot.
Yeah. ครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปเล่นน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวชวนน้องๆไปด้วย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่สระว่ายน้ำครับผม โอเค ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงที่สระนะทุกคน เดี๋ยวมาเล่นน้ำกัน น้องๆกำลังตามมา เดี๋ยวตามมาฮะ บรรยากาศดีฮะ โอเค เดี๋ยวเล่นน้ำด้วยกันฮะ ลงมาเล่นยัง อะไรนะ นี่แหละ ไม่ต้องถ่ายรูป นี่เล่นน้ำกันทุกคน อู้หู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 ย หูหูหูย <laughs> มาเล่นเร็ว เดี๋ยวน้องนาดาก็ลงมานะฮะ นี่เลยที่สระน้ำ ที่เรามาพักนะฮะ
ชวนมาว่ายน้ำ แต่มันทำอะไรอยู่คะคุณyib worawat
ดูบอลครับ
บอลก็
ดูบอล บอลก็สำคัญตอนนี้
บอลก็จะดูน้ำก็จะเล่น
คอนเทนต์ก็จะ
คอนเทนต์มากค่ะ
คอนเทนต์
ลงมาเร็ว
ลงไหม
ขี่หลัง
ระวัง
อยากให้แบบสามารถเห็นตัวเองได้ด้วย
โกโปรไป
ไม่มีกล้องหน้า
โกโปรสิ
ไป
น้ำก็สีไอพื้นเบื้องก็สีนี้
มันก็เลยดูแค่นๆหน่อย
น้ำก็เลยสี
นี่ ผ่อนคลายไหมคะคุณนาดา
ผ่อนคลายค่ะ น้ำไม่ค่อยเย็นเลยค่ะ
โอ้ยอย่าพูด
โอเคฮะ
ไม่ควรเป็นอื่นนะคะ
ตอนนี้ เริ่มจะค่ำแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นกันดีกว่า ตอนนี้ก็เล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะทุกคน กลับมาอาบน้ำกัน แต่ว่าห้องน้ำมีอยู่ <laughs> ห้องเดียว เอาล่ะ เดี๋ยวให้สาวๆไปอาบก่อนเลย เดี๋ยวผมอาบหลังเพื่อน เย็นมากๆครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำอะไรเสร็จแล้ว ตอนนี้ประมาณทุ่มกว่าๆ เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินกันข้างนอกนะฮะ แล้วก็ร้านอาหารอิสลามตรงนี้หายากมากนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะหาได้ไหม ถ้าหาไม่ได้ก็ เซเว่นอย่างเดียวครับ ไป ฮัลโหล
โอ้ย22%เลยไป
ไปกินข้าวกัน <laughs> มาทำอะไรตรงนี้
ไปเวียนอยู่ตั้งหลายสิบกิโล
<laughs> แล้วก็ต้องเจอเซเว่นเหรอ
ใช่
เนี่ยหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
อุตส่าห์ปักหมุดไปที่ร้านมันมี ร้านปิดจ้าทุกคน ไปจบที่เซเว่นอีเลฟเว่นถ้าแวะตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องไปไกลนะ
<laughs>
ไม่ต้องเปลืองน้ำมันรถ
สงสาร
หนาวมาก
โอ้ย เดี๋ยวหาของกินกันแถวเซเว่นแล้วกันนะฮะ <laughs> อันนี้ตกลงว่าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่
ของเยอะจัง
ฮะ
ของเยอะ
ตกลงว่าไปหาร้าน เอาแล้ว
เด็กขี่รถเที่ยว
เมื่อกี้กินข้าวแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอ เออ สุดท้ายก็ต้องเซเว่นอีเลฟเว่น นี่ครับทุกคน กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆครับ โอ้ยตอนนี้ก็กินเสร็จแล้ว อิ่มแน่นท้องมาก
ใช่เข้าตำราเลยค่ะ
ๆ ว่า
อิ่มก็นอน
เออ เธออิ่มแล้วก็นอนแล้วใช่ไหม
ใช่ ดูหน้าฉันสิฉันกินแล้วนอนหน้าฉัน
ลูกอิ่มหรือยังไง
ลูกอิ่มแล้ว
ลูกอิ่มแล้วเนาะ
เบบีอิ่มแล้ว
เบบีอิ่มแล้ว เบบีจะ5 เดือนแล้วครับทุกคน นี่ท้องโตแล้วเบบี เบบีจะได้ ออกมาแล้ว ยังกินอยู่
นอนมาแล้ว เรากินช้าไม่ได้กินแบบเพื่อน
อ๋อ โคตรฮาเลยฮะ กินอยู่คนเดียว กินอยู่คนเดียวนะฮะ กินอยู่คนเดียวเลย
กินช้าเฉยๆ
อ๋อ โอเคฮะ เดี๋ยวก็ กินเสร็จแล้วก็น่าจะแบบ เตรียมตัวนอนฮะ แล้วก็เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้เช้า
ไปไหนต่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน่าจะไปแถวสะพาน ที่อะไรนะ ทะเลน้อยที่ยาวๆเขาเรียกว่าสะพานอะไรนะ เฉลิมพระเกียรตินั่นแหละ สะพานนั่นแหละ เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ เดี๋ยวไปเจอกัน